สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายไปชอบพังงานวันนี้ผมจะมาท่องสูตรคูณแม่สองถึงแม่ห้า 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 2 8 16 2 9 18 2 10เป็น20 2 11เป็น22 32เป็น24 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 10 2 3 5 15
3 1 เป็น 3 4 12 3 5 15 3 6 18
3 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 30เป็น30 31เป็น33 32เป็น 36
36 เออ แม่สี่บอก แม่สี่ต่อ
แม่สี่ 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 40เป็น40 41เป็น44 42เป็น48แม่ห้า 5 1 5 5 2 10 5 3 10 5 5 4 25 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 5 25 5 6
5 6 30
5 6 30 5 5 5 7 35 5 8 40 5 9 45 50เป็น50 50 50 51เป็น51
51เป็น 55
เป็น 51เป็น55 52 เป็น60
12 10
กระเป๋า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ